เพิ่งด่าอีตุ้งติ้งสะดิ้งสีจนกลับบ้านไปเนี่ยจนป่านนี้มันยังงงอยู่เลยว่ากูทำผิดอะไรหนูทำผิดอะไรคะคุณแม่ คุณแม่ขอร้องหนูทำผิดอะไรคะคุณแม่ ประเทศชาติบ้านเมืองดินฟ้าอากาศกลั่นแกล้งหนูทำไมคะคุณแม่ คุณแม่ค่ะหนูผิดอะไรคะ หนูอยากจะร้องไห้ น้ำตาเป็นเต่าเป่าให้หนูร้องไห้ในศาลหนูก็ร้องแล้วให้หนูน้ำตาหยดแม่หนูก็ร้องแล้วหนูซ้อมมาตั้งเจ็ดวันแปดวันหนูซ้อมตั้งเจ็ดวันแปดวันน้ำตาหยดแม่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 ถึงแม้หลายคนจะบอกว่าน้ำตาจอระเข้ แต่ว่าหนูยังงงมากว่าหนูผิดพลาดอะไรไปใครกลั่นใครแกล้งเทวดาฟ้าดินกลั่นแกล้งหนูทำไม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  จนป่านนี้มันยังงงอยู่เลยว่ามันอะตกจากสวรรค์ได้อย่างไรปากเก่งไปกินอะไรมา กินส้มตำหอยดองมั้ง ปากเก่งๆแบบนี้ สมองฉลาดฉลาดแบบนี้ไม่ได้กินบ้านไม่ได้กินเมืองไม่ได้กินเกาะกูดเกาะกงไม่ได้กินบ้านไม่ได้กินหินกินอิฐกินปูนกินทรายไม่ได้คอร์รัปชันประเทศชาติเหมือนพ่อของใครบางคนแล้วก็ไม่ได้กินทรัพยากรธรรมชาติที่จะเอาแบ่งกันห้าสิบห้าสิบกับฮุนเซนหรอกนะเออถึงปากเก่งนี่ไงโอเคนะคะขอบใจที่ถามจ้ะเดี๋ยวมึงกินไปกินมาแม่งลุกขึ้นมาโอ้ จ้าว้า ว้า ตะลึงบึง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 เดี๋ยวกินไปกินมาแม่งลุกขึ้นมาตะลึงบึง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  ว้าวเมนบอค่อยว้าวเมนบอ ว้าวเมนบอค่อยว้าวเมนบอมีคนที่ไม่รู้กะโหลกกะลาไม่รู้กฎหมายเข้ามาถามดร.มัลลิกาว่าดร.ครับช่อกับอุ๊งอิ๊งอยากได้ใครเป็นนายกไม่สามารถเป็นได้ทั้งคู่ไม่สามารถเป็นได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นคนที่ถามคำถามนี้ปัญญาอ่อนคนที่ถามคำถามนี้ถามแซะคนที่ถามคำถามนี้ถามโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็ไม่รู้กฎหมาย แต่ให้อภัยได้ทำไมล่ะอาจจะเป็นเด็กที่ไม่รู้เรื่องรู้ความแล้วก็อาจจะเข้ามาถามหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนปัญญาอ่อนจริงๆแล้วก็เลยเสือกอยากจะเข้ามาถาม เพราะว่าอะไรทั้งสองคนอันที่หนึ่งคุณช่อเป็นไม่ได้เนื่องจากโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต ไม่สามารถเป็นอะไรได้เลยนอกจากเป็นนั่นเป็นนี่ที่ตัวเองอยากจะเป็นเป็นนางแบบ เป็น commentator เป็นอะไรก็ตามแต่ที่อาชีพไม่แน่นอนแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดตัดไปที่ตุ้งติ้งตุ้งติ้งเป็นอะไรก็ไม่ได้แล้วขนาดกลับไปเป็นเมียของผัวผัวยังรำคาญเลย ทำไมล่ะเอา ไปล้างชามยังเช้าล้างไม่เป็นเลยชามแตกปรากฏว่าไปล้างขวดนมให้ลูกลูกยังท้องอักเสบเลยทำไมล่ะคนอะไรก็ตามแต่ที่ทำอะไรก็ไม่เป็นมันจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะไม่เป็นดังนั้นตุ้งติ้งสดิ้งสีก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกมิได้ทำไมล่ะเพราะรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าขาดคุณสมบัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขาดจริยธรรมอย่างสูงขณะเดียวกันมีคดีตามมาอีกเพียบคดีนั้นก็คือคดีกบฏไม่ไม่ไม่ตุยก็เลี้ยงไม่โต คดีกบฏคือประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตกบฏตรงไหนกบฏตรงที่ว่าเอาความลับจากประเทศเราไปบอกให้กับประเทศข้างบ้านทำให้ทหารตุยทำให้ประชาชนตุยนั่นคือความลับของประเทศการแสดงความอ่อนด้อยทางปัญญาและอ่อนด้อยทางกำลังความสามารถให้กับประเทศข้างบ้านซึ่งรุกรานประเทศเราให้เขาเห็นความอ่อนด้อยทางสติปัญญาของเราทำให้เป็นการเสียเปรียบประเทศข้างบ้านที่รุกรานดังนั้นแปลว่าอีเปรตนรกนี่จกกระเปดนี่เป็นอะไรไม่ได้เลย เป็นอะไรไม่ได้เลยจบเนาะ อันนี้ดร.มัลลิกาพูดคำสุดเพราะฉะนั้นจะเกลียดดร.มัลลิกาก็ไม่ได้กูไม่แคร์โอเคนะคะ ใครอยากจะถามอะไรถามได้เลยค่ะถามได้ค่ะไม่ด่าใคร แต่ว่าถามอะไรถามปัญญาอ่อนมาก็ได้แต่ว่าควรจะต้องมีปัญญาในการที่จะรอรับฟังคำตอบจากดร.มัลลิกาด้วยแค่นั้นเอง อยากถามอะไรถามค่ะจะถามปัญญาอ่อนปัญญามากมาก็ได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะถามได้หมดไม่ต้องไปพูดถึงลุงตู่ไม่ต้องไปพูดถึงลุงโน่นลุงนี่ไม่ต้องพูดถึงลุงเขาค่ะทำไมคะเขาอยู่ในที่ที่เขาจะต้องอยู่และมีปฏิบัติหน้าที่ภารกิจค่อนข้างเยอะ ดังนั้น อย่าไปยุ่งค่ะอย่าไปยุ่งเพราะอะไรเพราะเวลานี้เนี่ยมันยังมีทางออกของบ้านเมืองอยู่วันนี้เป็นทางออกของสสห้าร้อยคนในสภามึงคุยกันห้าร้อยคนมึงคุยไม่ได้มึงก็ไม่ต้องไปคุยกับคนหกสิบเจ็ดล้านคนค่ะสสห้าร้อยคนมึงจะโหวตเหนือโหวตใต้มึงยังโหวตกันไม่ได้มึงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมึงจะมีปัญญาปัญญาอะไรไปคุยกับคนหกสิบเจ็ดล้านคนนอกจากมึงจะใช้เงินกับกระสุนเท่านั้นน่ะเขาให้สสเป็นตัวแทนประชาชนไม่ใช่ให้มึงเป็นตัวแทนพรรคไม่ได้ให้มึงเป็นตัวแทนเจ๊สมแล้วก็ไม่ได้ให้มึงเป็นตัวแทนธนาทวยขณะเดียวกันเขาไม่ได้ให้พวกมึงเนี่ยเป็นตัวแทนของปรีดีพนมยงค์เขาให้มึงเป็นตัวแทนประชาชน เมื่อพวกมึงสสห้าร้อยคนเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยก็จงทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนถามสิว่าประชาชนต้องการอะไรมึงถามสิประชาชนต้องอยากได้อะไรมึงถามสิว่าประชาชนต้องการอะไรเมื่อมึงรู้ว่าประชาชนต้องการให้มีการแก้เศรษฐกิจต้องการให้มีการขับเคลื่อนเดินหน้าต้องการให้แก้ปัญหากัมพูชามึงก็ไปฟังประชาชนที่เขาต้องการอะไรเมื่อประชาชนต้องการอะไรในเมื่อพวกคุณเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องทำหน้าที่ตัวแทนปวงชนชาวไทยสิไม่ใช่ไปทำหน้าที่ตัวแทนของธนาทวยสบู่แดงมีไว้ใช้สำหรับการล้างสิ่งสกปรก สิ่งสกปรกสำหรับลกลุงลังบ้านเมืองสิ่งสกปรกบนใบหน้าเธออะถ้าเกิดใครก็ตามแต่หน้ายังสกปรกอยู่มันก็ไม่สามารถในการที่จะไปทำให้ใจสะอาดได้ถ้าเกิดใจเนี่ยยังสกปรกอยู่ก็ไม่สามารถในการที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะฉะนั้นใจสกปรกหน้าสกปรก มันก็จะทำให้ยิ่งเป็นคนซกมกเสร็จแล้วก็ไม่มีใครคบไม่มีใครเอาไปเป็นเพื่อนไม่มีใครอยากจะเอาไปร่วมรัฐบงรัฐบาลรัฐบวมสรุปแล้วก็คือใจสกปรกหน้าสกปรกไม่ได้อย่างน้อยไม่มีใครรู้ใจเราให้หน้าเราดูสว่างกระจ่างใสก็ยังดีจัดไปที่หน้าสว่างกระจ่างใสด้วยสบู่นะคะน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศสของดร.มัลลิกาตัวนี้ Skin Whitening ค่ะดร.ครับที่ปรึกษารัฐมนตรีวัฒนธรรมเป็นยังไง เป็นยังไงอ่ะก็ขนของกลับบ้านนะสิ ทำไมล่ะก็หมดอำนาจวาสนาแล้วจ้ะบารมีไม่มี กูไม่กลับจีสติงก็ต้องไปใส่โชว์ผัวนู่น นะขนของกลับบ้านจ้ะไม่มีอำนาจวาสนาโต๊ะตั่งอะไรต่างๆที่เอามาก็ต้องขนกลับอะไรที่จะเป็นของหลวงเนี่ยอย่าเอากลับไม่เช่นนั้นจะโดนติดคุกหัวโตโอเคนะคะจบตามนั้น ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาเลขานุการรัฐมนตรีรัฐมนตรีทุกกระทรวงนะคะหมดอำนาจวาสนาแดกกาแฟฟรีที่กระทรวงคนแม่บ้านยังไม่กล้าชงให้กินเลยนะคะกลัวผิดกฎหมายโอเคนะคะกลับบ้านค่ะกลับบ้านค่ะนายกรัฐมนตรีไม่มีค่ะแพทองทุยก็ออกไกลออกไปแล้วค่ะดังนั้นหมดอำนาจกันทั้งหมดค่ะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกันแล้วค่ะรัฐมนตรีกระทรวงศึกษงศึกษาค่ะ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 ขาขาแล้วก็เขียนภาษาไทยยังไม่ชัดกลับบ้านค่ะไปอบรมภาษาไทยกลับมาใหม่นะคะโอเคค่ะโอเคมา ปากเก่งไปกินอะไรมา กินส้มตำหอยดองมั้ง ปากเก่งๆแบบนี้ สมองฉลาดฉลาดแบบนี้ ไม่ได้กินบ้านไม่ได้กินเมืองไม่ได้กินเกาะกูดเกาะกงไม่ได้กินบ้านไม่ได้กินหินกินอิฐกินปูนกินทรายไม่ได้คอร์รัปชันประเทศชาติเหมือนพ่อของใครบางคน แล้วก็ไม่ได้กินทรัพยากรธรรมชาติที่จะเอาแบ่งกันห้าสิบห้าสิบกับฮุนเซนหรอกนะ เออถึงปากเก่งนี่ไงโอเคนะคะขอบใจที่ถามจ้ะ กูก็ไม่ได้แดกของฟรีอย่างมีเกียรติเหมือนพวกมึงนั่งรอของแจกแดกของฟรีจากทักษิณแซ่อวยอย่างพวกมึงหรอกโอเคนะ เออ จบมา กูจะแดกอะไรก็ตามจะกินอะไรก็ตาม แต่ไม่ได้รอกินของแจกไม่ได้รอแดกของฟรีจากคนคอร์รัปชันชาติเหมือนมึงจบหรือเปล่า ไม่จบ นับศพทหารได้เลยทหารขแมตุยไปตั้ง สามพัน สี่พัน ศพแล้ว แม่ทัพภาคที่สองบอก สามพัน สามพัน อะไรล่ะ ขณะเดียวกันดาวเทียมของอเมริกาบอกว่า สองพัน ไอ้โดนัลด์ทรัมป์มันบอก สองพัน ขณะเดียวกันแม่ทัพภาคที่สองบอกกูใส่ไป สามพัน ปรากฏว่าทหารอากาศเป็นคนวางไข่ปรากฏว่าไข่ทหารอากาศฐานละสองร้อยปรากฏล่อไปสิบหกฐานมึงลองเอาสิบหกคูณสองร้อยเป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่สิบหกคูณสองร้อยเป็นเท่าไหร่ไหนคูณสิ สิบหกฐานคูณสองร้อยเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะเอาคูณเอาบวกลบคูณหารสิเอานั่งกันเฉยๆเนาะสามพันสองเออนั่นแหละสามพันสอง สามพันสองเป็นเบื้องต้น เออนั่นแหละ ไข่ เอ็ม สิบหก อ่ะไข่ไข่ เอฟ สิบหก อ่ะลงไปตั้งสิบหกจุดลงไปสิบหกจุดจุดละประมาณสองร้อย สองร้อยอีสไลดึกเนี่ยจุดสไลดึกเนี่ยมีประมาณสามร้อยคนบวกบวกไปบวกมาก็ประมาณ สามพันหกร้อย นู่นแหละเออตามนั้นแหละอันนี้คำนวณจากไข่ เอฟ สิบหก นะยังไม่ได้คำนวณจากไข่กิฟพินนะกูบวกตัวเลขโดยไม่ได้เผื่อด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่าอีซากเน่าที่อยู่บนภูเขานั่นน่ะอืออึงนั่นน่ะแล้วฉันบอกเลยนะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีบุรีรัมย์ศรีสะเกษสะแล้วก็สระแก้วแล้วก็จังหวัดสุรินทร์นะทั้งหมดนั้นนะฉันบอกก่อนเลยนะพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนนะทั้งหมดเลยนะตลาดสดทุกตลาดตลาดสดทุกตลาดบอกเลยนะ ทำไมล่ะงดกินอึ่งนะจ๊ะงดกินอึ่งอะไรนะ อึ่งภูเขาที่เขาเอามาขายอะมึงงดกินไปก่อนเลย ทำไมล่ะอุ้ยอึ่งพวกนั้นเนี่ยอบอับอบอับอบอับมันกินมันกินซากทหารขแมมาหมดเลยอะมันตอดซากทหารขแมมาหมดเลยล่ะเพราะฉะนั้นมึงงดกินอึ่งไปสักประมาณนู่นน่ะประมาณสักสองปีอ่ะอึ่งต้ม อึ่งต้มแซบเนี่ยมึงต้องงดกินไปประมาณสักสองปีอ่ะเออมันก็ตอดซากของทหารขแมมาหมดเลยไม่รู้แขนหรือขาละมึงไม่รู้ลูกกระตาหรือลูกกระต่อยล่ะโอ้โหมึงอบอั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 บเอออึ่งภูเขางดกินไปประมาณสองปีอ่ะโอเคนะ มันเออ บางอ่ะบางตัวแม่งแดกไส้ของอิสไลดึกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เอิญเอองดกินต้มแซ่บอึ่งไปประมาณสักสองปีอ่ะเดี๋ยวมึงกินไปกินมาแม่งลุกขึ้นมาโอ้ จ้าว้า ว้า ตะลึงบึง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 เดี๋ยวกินไปกินมาแม่งลุกขึ้นมาตะลึงบึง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  skill การด่าฝึกมาจากสำนักไหนสำนักเต็งมอ สำนักอะไรนะสำนักเต็งมอ สำนักอะไรสำนักเต็งมอมึงรู้จักสำนักเต็งมอสำนักเต็งมอค่ะรู้จักไหมสำนักเต็งมออ่ะ skill การด่า ฝึกมาจากสำนักเต็งมอสำนักเต็งมอเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของสำนักหม้อตอหลออีกทีหนึ่งแล้วสำนักหม้อตอหลอเนี่ยก็สืบกันมาจากจินซีจากนั้นก็ฮ่องเต้ก็เปลี่ยนสำนักมาประมาณแปดร้อยสามสิบสองสำนักจากนั้นก็มาถึงสำนักล่าสุดดิฉันก็ฝึกมาวิทยายุทธเพิ่งจะได้ประมาณสัก สามสี่ ปีนี่แหละเมื่อก่อนก็เป็นคนเรียบร้อยเหมือนกันแต่วันนี้ก็ฝึกมาจากสำนักเต็งมอโอเคนะคะจบฝึกมาจากสำนักเต็งมอต้องรีบจบคำถามเพราะว่าถ้าเกิดย้ำอีกทีกูจะจำไม่ได้ว่าสำนักอะไร <laughs> ทุกคนมีคนถามว่าเออด็อกเตอร์ช่วยอธิบายรัฐธรรมนูญปีหกสิบให้ฟังหน่อยสรุป ว่ามันดีต่อประชาชนอย่างไรและไม่ดีต่อประชาชนอย่างไรสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยมันดีต่อประชาชน อย่างหนักมากแต่มันไม่ดีต่อนักการเมืองรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยมันเขียนมาเพื่อปรับจากรัฐธรรมนูญทุกฉบับที่มันดีมาทั้งหมดจากนั้นปุ๊บฉบับล่าสุดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขียนใหม่แต่มันปรับมาจากรัฐธรรมนูญฉบับปีสี่สิบปรับมาจากรัฐธรรมนูญปีห้าสิบแล้วก็ปรับจนกระทั่งเป็นรัฐธรรมนูญปีหกสิบแต่ขณะเดียวกันเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันปรับจนกระทั่งปราบการคอร์รัปชันเพราะอะไรเพราะประเทศเราเนี่ยมันเนี่ยมีคนคอร์รัปชันมาตั้งประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีและคอร์รัปชันแบบไม่ใช่แท่งไอติมอะคอร์รัปชันแบบทักษิณแซ่อวยอะคอร์รัปชันอย่างไรให้แบบว่ากินแบบจนเหลือแต่ซากปรักหักพังอะประมาณอย่างนั้นอะสรุปเลยก็เลยมันมีรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบก็เลยกลายเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงคุณคิดว่าประชาชนจะไปโกงใครฉบับปราบปราบโกงแปลว่ามันปราบใคร ฉบับปราบโกงมันไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับปราบประชาชนแต่มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบนักการเมืองและนักราชการที่โกงเพราะฉะนั้นเนี่ย นักการเมืองเวลาใครมาเนี่ยก็เลยอยากจะแก้รัฐธรรมนูญเพราะอันที่หนึ่งตัวเองโกงไม่ได้สองโกงแล้วติดคุกประมาณสิบ สามสิบปี สามก็คือใครก็ตามแต่ที่โกงเหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยจะไม่ใช่แค่ติดคุกคดีอาญาห้าปีนะจะต้องติดคุกขั้นสูงสามสิบปีขั้นต่ำสิบห้าปีรวมทั้งกรณีของคุณหนูแพทองธารที่เพิ่งจะออกไปตอนนี้จะมีมาตราสี่สิบมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่คุณหนูเนี่ยได้มีการคอร์รัปชันเอาไว้นั่นก็คือคดีเกี่ยวกับการไปยักยอกเอาเงินในกรรมาธิการงบประมาณเอาไปแจกโดยที่เงินนั้นเป็นเงินที่จะต้องเอาไปจ่ายหนี้คืนให้กับธนาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกสและธนาคารออมสินคดีนั้นเรียกว่าคอร์รัปชันเชิงยักยอกนั่นแหละคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีถ้าเกิดศาลพิพากษามีสิทธิ์ที่จะถูกจำคุกสามสิบปีหรือขั้นต่ำสิบห้าปีไม่ใช่แค่จำคุกเบาๆแบบจำนำข้าวเหมือนกับยิ่งย้วยแซ่อวยนะเพราะของยิ่งย้วยแซ่อวยอ่ะมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเก่าแต่คุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นายกที่ใช้รัฐธรรมนูญฉบับปีล่าสุดปีหกสิบมีสามคนหนึ่งพลเอกประยุทธ์ ไม่มีคดีโกงสองคุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งไม่ทันจะได้โกงหรือว่าโกงไปแล้วกูก็ไม่แน่ใจสามก็คือคุณหนูติ้งติ้งสดิ้งสีซึ่งได้โกงไปแล้วคือคดียักยอกเงินจากกรรมาธิการเอาไปแจก เป็นการแจกหวาน เพื่อกระตุ้นความนิยมของตัวเองเธอเข้าใจยังอ่า อันนี้ดร.มัลลิกาขออนุญาตสรุปสั้นๆง่ายๆว่ารัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบทำไมคนอยากแก้คนอยากแก้คือนักการเมืองแต่ไม่ใช่ประชาชน แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ง่ายไหมแก้ยากกว่าทุกรัฐธรรมนูญฉบับที่มีมาแก้ยากชิบหายเลย การจะแก้ต้องทำยังไงการจะแก้จะต้องไปถามประชาชนว่ามึงจะแก้ไหม ถ้าประชาชนบอกว่ากูไม่แก้จบค่ะแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดประชาชนบอกว่ากูแก้โอเคค่ะเข้าไปสู่การแก้จากนั้นปุ๊บก็ต้องไปทำประชามติอีกรอบนึงว่ากรณีการแก้มึงจะแก้อะไรยังไงก็ไปทำประชามติทำประชามติสามรอบหมดเงินประมาณ สองหมื่น ล้านโดยที่ไม่มีหาอะไรเกิดขึ้นยังแก้ไม่ได้เลยดิฉันสรุปสั้นๆง่ายๆให้กับพี่น้องประชาชนฟังพอสังเขป อ่ะอันนี้สรุปให้แล้วนะคะสรุปให้แล้วขายของต่อค่ะอ่ะครีมพรีเมียมคอลลาเจนดร.มัลลิกาซื้อหรือยังคะ มีคนบอกว่าอยากได้ อยากให้ดรเป็นนายก อีช้อย กูเป็นนายกไม่ได้ ทำไมตอนนี้กูยก ยกยกนู่นยกนี่ก่อนตอนนี้เป็นนายกไม่ได้ทำไมล่ะไม่ได้มีชื่ออยู่ในแคนดิเดตเป็นนายกไม่ได้ เข้าใจที่พูดนะเออมึงจะให้กูเป็นน่นเป็นนี่ไม่ได้กูจะคุณจะให้ดร.มัลลิกาเป็นทุกอย่างของเธอไม่ได้ มึงจะให้ดร.มัลลิกาเป็นทุกอย่างของเธอในชีวิตไม่ได้ ไม่ได้บางคนก็อยากจะให้ดร.มัลลิกาเป็นลูกสาวบางคนอยากให้ดร.มัลลิกาเป็นพี่สาวบางคนอยากให้ดร.มัลลิกาเป็นแม่อีกคนหนึ่งบางคนอยากให้ดร.มัลลิกาเป็นแบบ คือคือมึงจะให้กูเป็นทุกอย่างของมึงไม่ได้ จงคาดหวังกับลูกและผัวตัวเองอย่าคาดหวังกับดร.มัลลิกา เธอจะคาดหวังให้ดร.มัลลิกาเป็นทุกอย่างในชีวิตไม่ได้โอเคนะคะ ช่วงนี้ทำไมภูมิต่ำถึงออกมาพูดบ่อยจังเพราะไม่มีใครพูดสทลก็พูดไม่ได้เสือกไม่ได้ ถ้าเสือกพรรคเพื่อควายจะโดนยุบ ขณะเดียวกันธนาทวยจริงๆก็เสือกไม่ได้ถ้าเสือกพรรคประชาชนจะโดนยุบขณะเดียวกันภูมิธรรมเป็นคนเดียวที่เสือกได้ทำไมล่ะเพราะภูมิธรรมดำรงตำแหน่งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีและขณะเดียวกันตำแหน่งหลักอาชีพหลักเป็นตีนข้างซ้ายของทักษิณแซ่อวยตำแหน่งรองลงมาเป็นกระโปงข้างขวาของทักษิณแซ่อวยเพราะฉะนั้นจึงมีหน้าที่หลักในการที่จะต้องออกมาพูดทุกอย่างเพราะฉะนั้นอาจจะพูดถูกใจคนไม่ถูกใจคนอย่างไรก็ตามแต่อย่าไปถือสาแกมากทำไมแกก็เครียด โอเคนะแกก็ค่อนข้างเครียดแหละ อืมตามนั้นล่ะภูมิธรรม เวชยชัยใจดี ทำไมล่ะช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาไปฟอกไตทำไมล่ะป่วยนิดหน่อยต้องไปฟอกนะต้องรักษาดูแลเอาคนแก่รุ่นนี้มันก็ต้องดูแลตับไตไส้ม้ามต้องดูแลอย่างดีคนอายุรุ่นนี้เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบแปดเนี่ยไม่เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยก็ต้องดูแลตับไตไส้ม้ามต้องคอยตรวจเช็คร่างกายอยู่ตลอดเวลานึกออกใช่ไหมต้องไม่เครียดนี่แกก็เครียดหนักมากแล้วนะเนี่ยหน้าก็เหี่ยวเหียกนี่ว่าจะเอาคอลลาเจนไปให้ใช้อยู่แต่ทีนี้ไม่รู้จะเอาชื่อไม่รู้จะส่งผ่านใครไปดี เออกลัวแกไม่ใช้แล้วนี่ถ้าเกิดแกไม่ใช้หน้าแกจะเหียกมากนะ อันนี้บอกเลย ทำไมภูมิธรรมต้องพูดทุกเรื่องถ้าภูมิธรรมไม่พูดแล้วมึงจะให้ใครพูดพานทองแท้เหรอ ถัดจากนี้ก็พานทองแท้แล้วต้องพูดอ่ะ